สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดนะฮะ episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของปกเสื้อและก็เรื่องของธุรกิจนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วคนบอกเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรนะครับ <laughs> อันนี้เป็นมุกตลกเล่นๆนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ในวงการธุรกิจนะครับหรืออ่านหนังสือพวกการตลาดสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคำที่เรียกว่า Collar Worker อยู่นะฮะก็คือเรื่องของการแบ่งประเภทชนชั้นแรงงานนะครับจากตัวปกเสื้อนั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ยก็ใช้กันมานานมากนะครับถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปจริงๆก็โอ้ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะครับซึ่งถ้าถามว่าปกเสื้อที่มักจะถูกใช้และพูดถึงบ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือปกเสื้อที่ชื่อว่าปกขาวกับปกน้ำเงินนะฮะ White Collar กับ Blue Collar นั่นเองนะครับ อย่างไรบ้างนะครับขอหยิบมาอธิบายไปง่ายๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็น White Collar ก็คือกลุ่มคนที่เราเรียกว่าพนักงานออฟฟิศนั่นแหละนะครับคนทำงานแบบ business ทั่วๆไปใช่ไหมฮะก็เป็น salaryman นะครับ ก็คิดง่ายๆเหมือนใส่เสื้อเชิ้ตนะฮะใส่เสื้อเชิ้ตปกขาวแล้วก็ผูกไทไปทำงานนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ ได้ก็เรียกว่าแบบเป็นกลุ่มคนที่แบบดูชีวิตดีนะครับซึ่งจะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งกับกลุ่มคนที่ชื่อว่า Blue Collar นะครับปกน้ำเงินที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แบบเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินนะแต่มันคือคนทำงานพวกใส่เสื้อเสื้อเสื้อช็อปเสื้อพนักงานโรงงานเสื้อคนทำงานตามแบบ ไซต์งานก่อสร้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานแบบค่าจ้างรายชั่วโมงรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะไม่เหมือนกับตัว white collar ซึ่งจะเป็นพนักงานแบบเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะให้เห็นภาพนะครับว่ามันแตกต่างอย่างไรตอนแรกผมเห็นสองเทอมเนี่ยนะครับ white collar กับ blue collar เนี่ยผมเห็นจาก ในเกมเกมนึงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเกมชื่อ Pizza Tycoon นะฮะสมัยก่อนแล้วผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแบบว่าเอ๊ะมันคืออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นเล่นก็แบบยังเป็นเด็กๆฮะแต่ว่าพอโตๆขึ้นก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วนะครับเขาก็แบ่งอย่างนี้นี่แหละนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคอนเซปต์ของตัว collar เนี่ยนะครับมันยังไม่ได้จบนะเพราะว่าเขาก็มีภาคต่อด้วยนะครับว่ามันก็มีการพยายามคิดรูปแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็เอามานำเสนอเพื่อให้เห็นภาพของ demographic ที่เพิ่มขึ้น คืออันนี้มันก็จะย้อนกลับไปว่าไอตอนที่มันเกิดไอ้ blue collar นะครับแล้วก็ white collar เนี่ยมันคือยุคสมัยที่แรงงานมันยังไม่ได้มีความแตกต่างกันเยอะมากหรือมันไม่ได้มี industry นะครับที่ซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้ซึ่งพอเราเริ่มเข้าสู่ยุคธุรกิจเนี่ยมีอ่ามีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับมีอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นมันจะเกิดกลุ่มคนแรงงานแบบใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามพูดว่าเอ้ยกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มพิเศษนะครับที่มันแยกออกมาจาก white collar หรือแยกออกมาจาก blue collar เป็นต้นเป็นยังไงนะครับเราหยิบมาคุยกันนะฮะอ่ะเอาเริ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มคนที่เราเรียกว่า gold collar นะครับผมหรือปกทองนะครับผมปกทองคืออะไรนะครับปกทองเนี่ยในนิยามของมันเนี่ยนะครับเริ่มใช้นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับในในหนังสือมีหนังสือชื่อนี้จริงๆนะครับก็เขาอธิบายว่ามันคือกลุ่มคนที่ ตอนนี้นะครับเป็นกลุ่มคนที่แบบว่ามีความทักษะความสำคัญมากก็คือ ต้องการอ่ะเป็นที่แบบว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยแบบเฮ้ยนี่คือเรื่อง key มากนะครับเช่นเป็นกลุ่มพวกทนายความเป็นกลุ่มอาจารย์หมออะไรเงี้ยนะฮะนักวิจัยต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นเป็นในความหมายของคนที่แบบเฮ้ยมีความสำคัญกับธุรกิจและในอีกความหมายหนึ่งนะฮะในอีกความหมายหนึ่งคือกลุ่มคนที่เขาประเมินว่ามันคือกลุ่มคนที่แบบว่าอ่าใช้คำว่า ลงทุนนะครับองเอ่อลงทุนอยู่ในพวกกลุ่มธุรกิจที่เป็นเรียกว่าธุรกิจอ่า luxury นะครับก็ทองนะฮะก็คือก็คือแบบว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยนะครับเราเราจะไปลงทุนกับไอ้สิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยมันมีมูลค่าสูงฟุ่มเฟือยนะครับอาจจะเป็นสินค้าหรูหราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ในความหมายเร็วๆนะครับผมถัดมานะครับก็จะมีกลุ่มคนที่เรียกว่า grey grey collar ก็คือกลุ่มคนที่ คือคือคือเทามันคืออะไรครับเทามันก็คือแบบมันจะไว้ขาวก็ไม่ใช่จะน้ำเงินก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็เป็นแบบเหมือนอะไรที่มันอยู่ตรงกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะมีพวกงานประเภทแบบ อะไรฮะอ่าพนักงานดับเพลิงอะไรเงี้ยตำรวจอะไรเงี้ยนะครับคือคือมันจะมันมันจะเรียกว่าเป็นแรงงานไหมก็คงจะไม่ใช่นะครับมันจะเป็นทำงานแต่จะเป็นพนักงานออฟฟิศมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับมันก็เลยเป็นงานอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับตำรวจนะฮะอ่านะครับพวกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างๆอะไรเงี้ยก็ใช่นะครับซึ่งแต่ไม่ใช่หมอนะเพราะหมอเนี่ยเขาจะยกเป็นเป็นพวกไอโกนะฮะนะมาไปนะครับ มีอะไรอีกนะครับ green นะครับ green collar อันนี้นะครับเขาจะนึกถึงพวกกลุ่มคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมที่เป็นพวกกับสิ่งแวดล้อมมันเองก็ green ก็เขียวอะไรชัดเจนนะครับก็เอาถูกนิยามนะครับว่าเป็นแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเกี่ยวโยงกับพวกธุรกิจสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะครับพวก Greenpeace นะครับพวก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ต่างๆไปอะไรเงี้ยนะครับหรือพวกธุรกิจพลังงานอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้อ่านะฮะเนี่ยก็เป็นอ่าจะเป็นพวกสิ่งที่เกี่ยวกับว่า Green Collar นะครับอืม Pink Collar นะครับอันนี้ปกชมพูนะครับถามว่าแล้วปกชมพูเรายังไงนะครับคือชมพูเนี่ยเขานึกถึงนั่นต้องบอกว่า ก็คือคนสายคนทำงานสายบริการนะครับก็ นึกถึงนึกถึงพนักงานต้อนรับหรือพนักงานบริการที่จะใส่เสื้อสีชมพูบริการเราอะไรเงี้ยนะครับอ่าเพราะฉะนั้น Pink Collar เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกแบบอ่าใช่ว่าอะไรฮะคนทำงานแบบอ่าใช่ว่าอะไรพยาบาลนะนะฮะเลขาอะไรเงี้ยนะครับครูต่างๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งโดยส่วนมากมักจะเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะจะเป็นผู้หญิงเป็นหลักเลยเพราะว่าสีชมพูอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบชัดเจนว่าเป็นพวก งานบริการซะส่วนใหญ่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือแบบว่าเป็นงานที่ เขาจะใช้คำว่าเป็น low pay เลยนะฮะคือเป็นงานที่มักจะรายได้น้อยเนี่ยครับรายได้รายได้น้อยคือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกอะไรเงินรายได้สูงนี่ก็จะไปอยู่พวก white collar ไปแล้วนะครับแต่ว่าพอเป็น pink ปุ๊บก็คืองานบริการที่รายได้เนี่ยนะครับไม่ได้เยอะมากนั่นเองนะฮะอืม ถัดมานะครับกลุ่มเขาเรียกว่า Scarlet นะฮะ Scarlet Collar นะครับโหชื่อแบบฟังแล้วดูอลังการมาก แล้วก็พอพอพอชื่อมันฟังดูเซ็กซี่นะฮะก็ใช่แล้วครับ อันนี้มันคืออ่าพวกคนที่อยู่ในธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเพศนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนิยามมันเกิดขึ้นมาก็คือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมพวกการถ่ายอ่าเรียกว่าถ่ายถ่ายวิดีโอโป๊พูดง่ายๆแล้วกันนะครับผมขอใช้คำนี้นะฮะขออภัยนิดนึงนะครับก็พวกแบบคนทำงานถ่ายนะครับวิดีโอ สิบแปด บวกทั้งหลาย ยี่สิบ บวกทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เพราะมันเกี่ยวเรื่องของพวกพวกแบบสินค้าผู้ใหญ่อะใช่ไหมครับอืมนะครับ อ่าถัดมา Orange Collar Worker คืออะไรนะครับสีส้มนะครับเวลาพูดถึงสีส้มเนี่ยนะครับคนถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเนี่ยจะชัดเจนมากคือคนอ่าที่เป็นแบบถูกจองจำอยู่นะครับก็คือคนที่ตอนนี้ถูกต้องต้องโทษจำคุกใช่ไหมฮะแล้วออกมาทำงานนั่นเองนะครับก็เป็นซีรีส์นะครับ Netflix ก็ดูได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยจะแบบเอ๊ะมันส้มนึกไม่ออกเพราะว่า นักโทษไทยไม่ใส่ชุดสีส้มแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นที่อเมริกาเนี่ยนะครับชุดสีส้มมันก็จะค่อนข้างกันชัดนั่นเองนะครับอ่ะ yellow นะครับ yellow collar อ่าปกเหลืองนะครับอันนี้เนี่ยผมว่ามันไม่น่าค่อยเกี่ยวกับกับกับสีเสื้อสักเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวแบบว่าพวกแบบเป็นอ่าลักษณะ character ของคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่ทำงานครีเอทีฟนะครับคนที่แบบพวกเป็นตากล้องนะฮะแต่ทำคนทำหนัง นะครับหรือเป็นพวกแบบทำงานด้านคอนเทนต์พวกเนี้ยนะฮะก็คือคนที่แบบใช้งานพวกแบบความคิดสร้างสรรค์ต่างๆก็คือเอา yellow คือเขาพยายามแยกเพราะว่า white เนี่ยมันดูแบบโหพนักงานออฟฟิศนั่งคอมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเงี้ยแต่ว่า yellow คือแบบโอ้ชีวิตนี้ออกไปเจอทุ่งหญ้าไปเจออะไรผมเข้าใจว่าประมาณเนี้ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคือ yellow collar ก็คือกลุ่มคนที่งานด้านสร้างสรรค์ต่างๆนั่นเองนะครับมี red ด้วยนะครับแดงนะครับปกแดงคืออะไรนะฮะจริงๆเอ่อคือเขาบอกอย่างนี้กันปกแดงเนี่ยก็คือแรงงานของรัฐบาลนะครับก็ เวลาเปรียบเทียบเนี่ยบางทีก็เขาจะใช้คำว่ามันเหมือนเทียบกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะก็คือแบบ แรงงานของ ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดคอมมิวนิสต์ทุกคนจะพอนึกออกนะฮะก็คือแบบเราเป็นรัฐบาลนะแล้วเราก็แบบเป็นเจ้ารัฐรัฐเป็นเจ้าของของแรงงานทุกอย่างใช่ไหมถูกป่ะใช่ไหมฮะก็คือใครที่เป็นแรงงานเนี่ยที่อยู่พวกแบบ under รัฐบาลอย่างเงี้ยนะครับเป็นพวกแบบชาวนาชาวไร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เนี่ยครับ red collar นั่นเองนะครับอืมอันนี้ก็จะ ใช้นิดนึงนะฮะถัดมามีอีก black collar นะครับปกดำ และทำไมต้องปกดำคุณแก่เป็นนะครับ <laughs> จริงๆผมก็น่าจะเป็นปกดำนะเพราะผมใส่เสื้อดำสีดำทุกวันใช่ไหมฮะแต่จริงๆในในใน black collar เนี่ยนะครับเขาใช้หมายถึงว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมพวกเหมืองต่างๆถ่านหินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พวกน้ำมันเพราะพวกนี้คือเจอเขม่าเจอที่ตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วชุดก็จะเปื้อนสีดำนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เขาจะให้เห็นภาพเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ brown collar นะครับผมก็คือแบบว่าเป็นพวกแบบทหารนะครับก็ชุดแบบชุดลายพรางอะนะฮะนะฮะเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับอืมก็มีเยอะมากทีเดียวนะครับมีอีกนะฮะเขาเรียกว่า new collar นะครับ new collar คืออะไรนะครับก็คือกลุ่มพวกธุรกิจใหม่นะครับพวกประเภทแบบอุตสาหกรรมที่ยังไม่เคยมีในโลกพวกเทคโนโลยีต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเริ่มเข้ามาเองนะครับ ซึ่ง จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเยอะมากที่ผมว่ามันก็ค่อยๆเกิดขึ้นเพราะนักการตลาดนักธุรกิจเนี่ยเขาก็จะพยายามหาคำใหม่ๆเรียกขึ้นมานะฮะอย่างเช่นก็จะมีพวก steel collar นะครับเงินนะครับเกี่ยวอะไรก็คือพวกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีพวกแบบอ่าอ่าเรียกว่าอะไรปกม่วงปกเอ่อมีมี แบบถ้าถ้าปกม่วงคืออะไรกลุ่มคนที่แบบพวกเกี่ยวอุตสาหกรรมพวกกัญชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม จะมีเยอะมากคือไปอ่านในอ่านในเน็ตได้นะครับมันจะมีพวกคำคำพวกนี้อยู่นั่นเองแต่ว่า คือสำหรับผมผมผมว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกดีนะมานั่งดูพวกนี้คือนักการตลาดก็จะเก่งในเรื่องของการพยายามหานะครับหาคำใหม่ๆมาเรียกจำกัดความของ segment มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วพอเรามีปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเออเฮ้ยมันก็มีการพยายามเข้าใจนะครับความความความหลากหลาย ผมว่าเสน่ห์ของมันคือการเข้าใจว่ามนุษย์สังคมมีความหลากหลายสมัยก่อนเนี่ยเราก็มองโลกเราทื่อๆฮะ blue collar กับ white collar นะครับคนชนชั้นแรงงานกับชนชั้นที่เป็นชนชั้นชนชั้นแบบใช้แบบทำงานแบบเงินเดือนอะไรใช่ไหมถูกป่ะแต่ว่าพอถึงจุดนึงปุ๊บสองอันนี้มันไม่พอแล้วเราก็ต้องแบ่ง ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเตือนเหมือนกันว่าธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยวิธีการแบ่งของมันเนี่ยมันแบ่งกันกว้างๆใช่ไหมฮะแต่พอปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่โลกเรามีความซับซ้อนมากขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นเราก็จะต้องผันตัวเองตามเพื่อให้เกิดความหลากหลายตามมานะครับซึ่งมันเป็นที่มาของการเกิดพวก segmentation แบบใหม่ใช่ไหมฮะเราเริ่มเกิดการทำ segmentation แบบที่ไม่ใช่ demographic แต่สู่ psychographic การทำ Collar Worker ผมว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมันก็ใช้หลักการเดียวกันสมัยก่อนก็ใช้แค่ demographic ใช่ไหมฮะแต่ถึงจุดหนึ่งก็เริ่มมีการอธิบายเรื่องของอ่า interest บางอย่างหรือ lifestyle บางอย่างเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมก็เล่าเป็นเกร็ดสนุกๆนะครับใน episode นี้นะครับว่าด้วยเรื่องของ Collar Worker นะครับการแบ่งกลุ่มแรงงานนะครับจากตัวปกนั่นเองนะฮะใครชอบไม่ชอบอย่างไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันอีกนะครับใน episode หน้านะครับว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะอย่าลืมติดตามกันนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นะครับแล้วพบกัน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ